อ่ะนะครับ ตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณนะตีสามกว่าแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ผ่านนะ ช่วงนี้เจอแต่งานหินทั้งนั้นเลย เนี่ยนะครับ เจ้ายักษ์ใหญ่นะ ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ติดปัญหาในส่วนของภาคไดนะครับ สัญญาณมาไม่ครบนะครับ สัญญาณมาแค่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ ส่วน ฝั่งนี้นะครับ ยังไม่มานะครับ สัญญาณไม่ออก นะครับ ก็ลองใส่ MOSFET นะครับ ตัวทดลองเข้าไปแล้ว นะครับ เนี่ยนะ เอา MOSFET ของปลอมของเทียมเนี่ยนะครับ ที่สั่งมาเอามาลองทดสอบนะครับ เพื่อใส่เข้าไปเผื่อว่าสัญญาณมันจะออกนะครับ ปรากฏว่าใส่เข้าไปสัญญาณก็ไม่ออกอยู่ดีนะครับ มีหนำซ้ำ MOSFET พวกนี้ที่ใส่เข้าไปช็อตนะครับ แล้วก็ช็อตแรงด้วย ไม่ได้ช็อตที่ตัวมันเองนะ ไม่ได้ช็อตไม่ได้ช็อตเพราะว่ามันเป็นของปลอมนะนะครับ ย้ำอีกทีอะไรพวกนี้คือของปลอมนะครับ ที่ผมสั่งมาทดสอบแล้วก็เก็บไว้นะครับ ก็เอามาทดสอบบอร์ดพวกนี้เล่นนะครับ รู้อยู่แล้วแหละว่ามันใช้งานไม่ได้ แต่เอามาทดสอบบอร์ดนะครับ ปรากฏว่านะมันสัญญาณก็ไม่ออก แถมยังทำให้ตัวพวกนี้ช็อตนะครับ มันไม่ได้ช็อตเพราะมันเป็นของปลอม มันช็อตเพราะว่าวงจรมันไม่ผ่านนะครับ นะซึ่งมันมันดูแล้วมันก็รู้เลยนะครับ สัญญาณไม่ออกนะ แล้ว ไอ จี บี ที อ่าตอนป้อนไฟเข้านะครับ ตอนป้อนไฟเข้า เก้าสิบหก โวลต์ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอกด on หน้าจอปั๊บนะครับ MOSFET ช็อตเลยนะครับ ช็อตแล้วก็มันไม่ได้ระเบิดอะไรหรอก แค่ว่ามันรู้เลยว่าช็อตกินกระแสทันทีนะครับ ก็เลยงงนะครับ อาจจะเป็นที่ชุดไดยังไม่ผ่านนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ สัญญาณมันยังไม่ออกเนี่ยนะครับ ชุดไดฝั่งนี้ สองตัวฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับ มันไม่ออก ก็ ยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ไล่ ไล่แล้วนะครับ ไฟไฟที่มาเลี้ยงไดเนี่ยมัน ปกติชุดนี้มันมา สิบสอง โวลต์นะครับ ชุดไฟเลี้ยงไดแต่ชุดนี้เหลือแค่ สาม โวลต์กว่า ซึ่งไดมันไม่ทำงานอยู่แล้ว ไล่วงจรพยายามไล่วงจรอยู่ยัง ยังยังงงกับวงจรอยู่นะครับ ว่าเส้นไฟมันมาจากไหนมันมันใช้กาวคนละจุดกันนะครับ แต่เช็คแล้วไฟบวกเป็นจุดเดียวกัน ผมก็งงๆอยู่นะครับ ก็งงกับมันอยู่ ก็สรุปไฟที่คาปาตัวเนี้ย ไฟที่คาปามาเลี้ยงชุดไดเนี่ยนะครับ มันมีแค่ สามสี่โวลต์เองนะครับ มันไม่สามารถขับสัญญาณได้นะครับ สัญญาณมาฝั่งนี้นะครับ แต่ไม่ทะลุออกนะครับทำให้ บอร์ดไม่สามารถทำงานได้นะครับใส่เข้าไปกี่ตัวก็ช็อตนะ นะครับอย่างนี้เพราะว่าสัญลักษณ์อะไรทุกอย่างผ่านหมดนะฝั่งนี้เช็คด้วย component นะครับสัญญาณสัญลักษณ์ผ่าน opto ไม่เสียนะครับ ที อาร์ ชุดนี้ไม่เสียนะครับที่สัญญาณไม่ออกก็น่าจะเป็นที่ว่าแรงดันไฟมันมาไม่ปกตินะครับก็ไล่กันอยู่ยันตีสาม นะครับก็ยังไม่เจอสาเหตุนะครับใส่ ไอ จี บี ที เข้าไปลองแล้วก็ไม่ผ่านก็ไม่ได้นะครับ แม่นะครับเจอแต่งานหินหินทั้งนั้นเลยนะครับคงต้องเก็บไว้ต่อพรุ่งนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จไหมถ้าดูท่าทางแล้วถ้ามันจะยาวนะครับถ้ามันยังไม่เสร็จก็ต้องเอาเครื่องอื่นมาเคลียร์ก่อนเคลียร์ส่งลูกค้าสัก สองสาม ตัวแล้วก็ค่อยกลับมาทำต่อในส่วนที่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้มาทำต่อแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องนี้เนาะ นะครับก็ติดต่ออติดตามกันเป็นซีรีส์ยาวๆไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับจากเดิมคิดว่าหมูหมูนะตัวนี้นะครับก็อาการพื้นๆ ไอ จี บี ที ช็อต MOSFET ช็อตนะครับเช็คแล้วนะครับไม่หมูนะตัวนี้ไม่หมูปกติมันควรจะหมูแหละนะครับแต่มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่บังตาเราอยู่นะครับ อาจจะเป็นความง่วงหรือเปล่ายังไม่แน่ใจพรุ่งนี้ถ้ากระปี้กระเป๋าแล้วไม่แน่อาจจะเจอ ปัญหาจุดนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นเส้นผมบังภูเขาอยู่ตอนนี้นะครับรู้สึกอย่างนั้นได้นะ เพราะว่าตรวจสอบแล้วอุปกรณ์ไม่มีช็อตไม่มีไหม้นะครับมันเหมือนอะไรสักอย่างอยู่มัน มันบังตาเราอยู่นะครับพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเสร็จ นะครับหวังว่านะ แม่ มีแต่งานหินหินทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ อี พี นี้ก็คงต้องขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาซ่อมต่อเป็น อี พี ถัดไปก็แล้วกันนะครับดูซิว่าจะรอดไหมสำหรับเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวถ้าทำเป็น อี พี เดียวเลยมันจะยาว อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วกันเดี๋ยว อี พี ที่สามจะตามมานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ